สวัสดีค่ะ พบกับครูกุ้งสอนไอทีเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเทคนิคการตั้งค่าการ print ให้มีหัวตารางทุกหน้าใน Excel กันค่ะ เมื่อเราสั่ง print เอกสารก็จะมีหัวตารางออกมาให้ทุกหน้า โดยเราไม่ต้องพิมพ์เองเลยนะคะ และสามารถแก้ไขข้อความในชีตให้เหมือนกันทุกชีตได้ในพริบตา ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะคะ งั้นตามไปดูกันเลยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เข้าโปรแกรม Excel ก่อนนะคะ อันนี้เป็นไฟล์รายงานสถิติมาสายของนักเรียนนะคะ เราต้องการให้สามแถวด้านบนเนี่ย เป็นหัวตารางของทุกๆหน้านะคะ วิธีทำก็คือไปที่เค้าโครงหน้ากระดาษ Page Layout นะคะจากนั้นก็ไปที่พิมพ์ชื่อเรื่อง Print Title นะคะ และก็มาที่แถวที่จะพิมพ์ซ้ำด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะ คือ Row to repeat at top ถ้าพูดผิดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ กดตัวนี้ค่ะ แล้วก็เลือกแถว ตอนนี้ขอสามแถวนะคะ ที่เราต้องการจากนั้นก็กดที่ปุ่มเดิมด้านบนนะคะ มันก็จะขึ้นมาที่แถวที่หนึ่งถึงแถวที่สาม แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ เท่านี้ก็จะมีหัวตารางให้กับเราทุกๆหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่า print ดูนะคะว่ามีทุกๆหน้าจริงไหม กด คอนโทรล พี ได้เลยค่ะ อ่า นี่คือตัวอย่างก่อน print นะคะอันนี้หน้าที่หนึ่ง แล้วก็หน้าที่สอง เห็นไหมคะว่ามีหัวตารางให้มาทุกๆหน้าเลยค่ะ ง่ายไหมล่ะคะ อันนี้สำหรับเทคนิคแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเทคนิคที่สองกัน เป็นการแก้ไขข้อความในชีตให้เหมือนกันทุกชีตได้ในพริบตา ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะคะ เช่น ตอนนี้เป็นเดือนธันวา เราอยากให้นักเรียนมาสายเป็นเดือนมกราคมบ้าง อันดับแรกเลยให้เราเลือกชีตที่เราจะแก้ไขทุกชีตนะคะ ที่เราจะแก้ไขทั้งหมดเลย อันนี้จะแก้ไขตั้งแต่ชีตที่หนึ่งถึงชีตที่ยี่สิบนี้เลยนะคะ โดยเลือกชีตที่หนึ่งแล้วกดชิปค้างไว้ค่ะ กดชิปค้างไว้เลยนะคะ แล้วก็ไปเลือกชีตที่ยี่สิบเลยค่ะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ มันจะเป็นแถบสี ขาวๆให้แสดงว่าเราทำการเลือกแล้วนะคะ เราทำการเลือกตั้งแต่ชีตที่หนึ่งถึงชีตที่ยี่สิบเลยนะคะ แล้วทำการเปลี่ยนหัวตารางให้เลยนะคะ เราก็พิมพ์ได้เลยค่ะ สมมติเป็นเดือน มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปึ๊บ เราสามารถเปลี่ยนทุกๆชีตให้เป็นเดือน มกราได้หมดเลยในพริบตาเองนะคะ ถ้าเราอยากจะเอาวันที่ออกทั้งหมด เราก็เอาวันที่ออกทั้งหมดได้เลยนะคะ กด delete ได้เลย ทุกๆชีตก็จะหายไปทั้งหมดเลย เราลบมันก็จะลบไปทั้งหมดเลยนะคะ อ่า แค่นี้เอง เราก็สามารถแก้ไขข้อความในชีตให้เหมือนกันทุกชีตได้ในพริบตาโดยไม่ต้องไปคลิกทีละชีตนะคะ วิธีทำให้ตอนนี้มันมันยังทุกชีตเราต้องการออกจากที่เรากดชิปไว้นะคะ ให้ มาที่ ชีตที่เราไม่ได้เลือกไว้นะคะ คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บ เห็นไหมคะ ชีตที่เราเลือกไว้มันก็จะ หายไป อ่า อันนี้คือ ตามปกติได้แล้ว เราก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติมอะไรได้ของเราแต่ละชีตได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะสำหรับเทคนิคง่ายๆ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้เป็นงานของตัวเอง หรือจะทำผลงานหรือจะทำเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวกับไฟล์ที่มันเป็นไฟล์ซ้ำๆแบบนี้ได้เลย ครูกุ้งสอนไอทีลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ